ที่การแถลงข่าวของสื่อต่างประเทศนะคะ
ใช่ครับ
พูดถึงสื่อต่างประเทศแล้วเมื่อวันที่ 5 มิถุนายนที่ผ่านมาก็เกิดอุบัติเหตุเศร้าขึ้นนั่นก็คือผู้สื่อข่าวของสำนักข่าวอัลจาซีราประจำประเทศไทยนะคะรวมถึงผู้สื่อข่าวต่างระหว่างประเทศการเมืองของสถานีโทรทัศน์ไวท์ชาแนลคุณเมธีมุกตารีหรือว่าอับดุลคอลิกเนี่ยก็ประสบอุบัติเหตุโดนรถแท็กซี่ชนเสียชีวิตบริเวณรถไฟฟ้าเพลินจิตค่ะเมื่อวานนี้มีพิธีศพตามศาสนาอิสลามไปแล้วซึ่งนับว่าเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ของวงการสื่อรวมถึงของครอบครัวมุกตารีด้วยนะคะเพราะว่าอับดุลคอลิกเนี่ยเขาเป็นคนที่ให้ความสนใจแล้วก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับข่าวด้านสิทธิมนุษยชนโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เกี่ยวกับชาวมุสลิมไปติดตามเรื่องนี้กับรายงานของคุณวิมลวรรณธรรมภักดีค่ะ
เราเองก็เชื่อว่าการที่พี่ลิกถูกเรียกตัวกลับไปเนี่ยก็คือเป็นความเมตตาของพระองค์ เป็นพระประสงค์ของพระเจ้าอะค่ะ คือเราก็ต้องน้อมรับ แล้วก็อยู่ดูแลตัวเองแล้วก็ลูกให้ดีที่สุดอะค่ะ
ภรรยาของเมธีหรืออับดุลคอลิกมุกตารี เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี ว่าเขาเป็นสามีที่อ่อนโยน และเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดี จะคอยเล่นและคอยสอนลูกๆ แม้ตอนนี้พวกเขาจะเด็กเกินกว่าที่จะรับรู้ได้ว่าผู้เป็นพ่อได้จากไป แต่เมื่อโตพอเขาจะภาคภูมิใจในตัวพ่อของเขา ความมีสัมมาคารวะ มีความรับผิดชอบ และยึดมั่นในศาสนาอยู่กับพระผู้เป็นเจ้า คำสอนของพระองค์จะทำให้เขาเป็นคนดี เป็นสิ่งที่ปลูกฝังให้กับอับดุลคอลิกมาตั้งแต่เด็ก สิ่งนี้ทำให้เพื่อนและทุกคนที่รู้จักต่างรักและชื่นชมในตัวเขา
เป็นงานที่เขาทำและเขามีความสุข ถึงแม้ว่าจะแบบเหนื่อยต้องไปอัฟกันไปปากีสถาน ไปอยู่ในที่ที่แบบมีม็อบมีระเบิดมีปืน เขาก็ระวังตัวนะคะ แต่คือในช่วงเวลาของความเสี่ยงเหล่านั้นเนี่ยเขาก็ดูมีความสุขในการที่จะทำงานรู้สึกท้าทายในการได้ข้อมูลค่ะ
หลังจบการศึกษาด้านรัฐศาสตร์ เขาตั้งใจจะทำงานด้านทูตที่กระทรวงการต่างประเทศ และเมื่อได้สัมผัสกับการทำงานของสื่อมวลชน เขากลายเป็นนักข่าวรุ่นใหม่ ทำหน้าที่อย่างตั้งใจ ยึดหลักปฏิบัติทางศาสนาประกอบกับอุดมการณ์ที่มุ่งมั่น เขาทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่มาพึ่งพิงประเทศไทยให้มีชีวิตอยู่รอดได้
แรงงานบอกว่าต้องทำงานกี่ชั่วโมงนี่เขาเสนอเลยนี่ทำงานสัปดาห์ละ50 ชั่วโมง60 ชั่วโมง การทุ่มเทของเขาในการที่จะ ทำอะไรที่เป็นประโยชน์สำหรับสังคมสำหรับคนและมนุษย์นะครับ
อับดุลคอลิกจะสนใจงานด้านสิทธิมนุษยชนและคดีที่เกี่ยวข้องกับชาวมุสลิมเป็นพิเศษ เขาทุ่มเทความสามารถทั้งหมดเพื่อนำเสนอข่าวสารของชาวมุสลิม สื่อสารผ่านสถานีโทรทัศน์ต่างประเทศ ทั้งนิปปอนทีวี อัลจาซีราและไวท์ชาแนล ทีวีมุสลิมที่มีอุดมการณ์และเป้าหมายที่จะผลิตรายการโทรทัศน์สีขาวนำเสนอเนื้อหาตามหลักการอิสลาม
แจ้งข้อหาหลบหนีเข้าเมือง รวมแล้วจากการเข้า
เขาจะถ้าเป็นข่าวของมุสลิมที่ เกี่ยวข้องกับมุสลิมเนี่ยครับเขาจะให้ความสำคัญเป็นพิเศษเพราะว่าทางช่องอื่นอาจจะไม่ได้ออกไม่ได้เน้นทางนี้มาก
ปี 2556 อับดุลคอลิกได้รับรางวัลข่าวหรือสารคดีและภาพยนตร์สารคดีสั้น
กว่าก็คือพวกเขาไม่ต้องระแวง
ประเภทสื่อโทรทัศน์ระดับท้องถิ่นดีเด่น
ว่าผู้คุมจะมาทรมานหรือโจมตี
กรณีบุกช่วยชาวโรฮิงญาจากขบวนการค้ามนุษย์
ในตอนที่เขาแอบละหมาดอยู่ เหมือนดังเช่นตอนที่ถูกขังไว้
เป็นหลักฐานที่ยืนยันว่าเขาคือนักต่อสู้เพื่อสิทธิมนุษยชนของชาวมุสลิม
ไทยจังโกย พื้นที่บ้านด่านนอกหมู่ 7ตำบลสำนักขาม
อับดุลคอลิกมุกตารีกลับไปสู่ความเมตตาของพระผู้เป็นเจ้า
อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา ซึ่งอยู่ติดกับชายแดนไทยมาเลเซีย
ขณะที่วงการสื่อสารมวลชน
โดยการจับกุมครั้งนี้
ได้สูญเสียนักข่าวที่ทุ่มเทเพื่องาน
สามารถแบ่งเป็นชาย 230 คน
ขณะที่วงการสื่อสารมวลชนได้สูญเสียนักข่าวที่ทุ่มเททำงานเพื่อชาวมุสลิมอย่างแท้จริง
31 คน ชาย ครับ พี่น้องชาวโรฮิงญา จับในครั้งนี้ครับโดยเจ้าหน้าที่บอกว่ามีประมาณ
โดยไม่มีวันหวนกลับเช่นคำกล่าวของเขาที่ว่าผลงานจะสร้างความเป็นตัวตน
400 คนครับเคยถูกขังอยู่ในคุกแห่งนี้นะครับ ชาวโรฮิงญาเหล่านี้
ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน
ในหน้า
ใครก็จะรู้จักเรา ผมคือ ลิก มุกตารี วิมลวรรณธรรมภักดี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
ก็ต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะครับ
ค่ะสำหรับ